ก็เช่นเดียวกันนะครับ จังหวัดลำปางปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม สร้างความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยในห้วงเทศกาลลอยกระทงครับ ที่ลานด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองลำปาง นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม และจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการห้วงเทศกาลประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการรณรงค์ป้องกันปราบปรามการแข่งรถในทาง และความผิดอื่น โดยมีพลตำรวจตรีภูมิปัญญา นวตระกูลพิสุทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองอาสาสมัคร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจ ความปลอดภัย ความสงบเรียบร้อย และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวตลอดช่วงเทศกาลครับ
เนื่องด้วยในหลายพื้นที่ที่มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว งานประเพณีลอยกระทง ซึ่งอาจมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมลอยกระทง ลอยประทีปโคมไฟตามแม่น้ำลำคลอง รวมถึงการเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ที่มีการจัดงานประเพณีลอยกระทงเป็นจำนวนมาก และทำให้เกิดปัญหาการจราจร ปัญหาอาชญากรรม ปัญหาความเดือดร้อนรำคาญ และอันตรายที่เกิดจากการเล่นดอกไม้เพลิง พลุประทัด และโคมลอย รวมถึงอาจมีมิจฉาชีพแอบแฝงเข้าไปประทุษร้ายต่อทรัพย์สินในสถานที่จัดงานต่างๆด้วย จังหวัดลำปางจึงได้มีการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมขึ้น มาเพื่อแสดงความพร้อมในการป้องกันและรักษาความปลอดภัยให้ประชาชน ทำให้ประชาชนเกิดความรู้สึกอบอุ่นใจ และรู้สึกปลอดภัยจากภัยต่างๆด้วยค่ะ